เอาล่ะกั๊ปป๋มกราบสวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ มาพบกับผม จี จี Movie และวันนี้นะครับผมก็จะมาสปอยเรื่องดาบวิญญาณราชันให้คุณผู้ชมฟังกันอีกเช่นเคยนะครับผม และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมคลิปสปอยพร้อมกันได้ตอนนี้เลยครับ หลังจากที่พระเอกนะครับผมก็ได้ระเบิดพลังขั้นสุดยอดเข้าไปต่อสู้กับปรมาจารย์ตัวโกงทั้งสองก็ได้ผลสรุปนะครับว่าพระเอกนั้นก็เป็นฝ่ายได้รับชัยชนะและข่าวเรื่องการตายของปรมาจารย์ตัวโกงนั้นก็ได้แพร่กระจายออกไปซึ่งพระเอกก็ได้บอกว่าพวกลูกศิษย์ของสองสุดยอดปรมาจารย์นั้นก็คงจะไม่อยู่เฉยแน่ๆและไอ้เจ้าพวกนั้นก็น่าจะกำลังเตรียมแผนการรบอยู่อย่างแน่นอนและพระเอกก็ได้ออกคำสั่งว่าให้เตรียมออกล่าผู้ต่อต้านที่เหลืออยู่ทั้งหมดและสั่งให้คนของเขานะครับเข้าไปช่วยเหลือเหล่าชาวเมืองที่ได้รับผลกระทบจากสงครามในครั้งนี้ซึ่งเหล่าลูกศิษย์ของพระเอกนั้นก็ต่างเห็นตรงกันและองค์หญิงก็ได้บอกนะครับว่าเธอนั้นก็จะช่วยด้วยอีกแรงจากนั้นพระเอกก็ได้มานั่งคุยกับลุงโมหวังว่าหลังจากตีดาบเสร็จดาบของข้านั้นมันก็มีระดับพลังเพิ่มขึ้นมากขึ้นเป็นสองเท่าซึ่งลุงโม่หวางก็ได้บอกกับพระเอกว่าพระเอกนั้นจะได้กลายเป็นราชาแห่งการต่อสู้ภายในเร็ววันนี้อย่างแน่นอนและเป็นราชาที่อยู่เหนือราชาทั้งปวงและต่อมานะครับพระเอกก็กำลังฝึกวิชาให้กับเหล่าลูกศิษย์ซึ่งลูกศิษย์แต่ละคนนะครับก็จะมีสัตว์วิญญาณที่แตกต่างกันนั่นเองซึ่งสัตว์วิญญาณของแม่นางซุนเฉียนยูก็ดูจะแข็งแกร่งมากๆแต่ทว่าหลังฝึกเสร็จเนี่ยนะครับผมพระเอกก็ได้เรียกให้แม่นางซุนเฉียนยูมาคุยเป็นการส่วนตัวและพระเอกก็บอกไปว่าดูเหมือนเจ้าจะสามารถควบคุมจิตวิญญาณจิ้งจอกนางฟ้าได้แล้วงั้นข้าขอชมวิชาของเจ้าอีกครั้งได้หรือไม่ซึ่งทันทีที่พระเอกได้เห็นมันอีกครั้งนะครับพระเอกก็ได้บอกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติอยู่เพราะถึงแม้ระดับพลังมันจะมีมากมายมหาศาลแต่ทว่าการหายใจของแม่นางยูมันก็ผิดปกติพระเอกก็เลยได้ถามว่าจิตวิญญาณจิ้งจอกนั้นไม่น่าจะมาจากการบ่มเพาะพลังของตัวแม่นางซุนเฉียนยูแต่มันนั้นน่าจะมาจากตระกูลซุนที่ได้มอบสัตว์วิญญาณนี้มาให้กับนางต่างหากซึ่งวิธีนี้นะครับก็จะทำให้ระดับพลังเพิ่มขึ้นมามากก็จริงแต่มันก็จะไม่เสถียรและเป็นอันตรายมากๆแม่นางซุนเฉียนยูจึงได้ทำการกล่าวขอโทษพระเอกที่ตนนั้นรีบร้อนฝึกวิชามากจนเกินไป และแม่นางซุนเฉียนยูก็ได้บอกต่อว่าผู้อาวุโสของตระกูลข้านั้นได้ส่งจิตวิญญาณนี้ต่อมาให้กับข้าแต่ทว่าข้าคิดว่าพวกเขาก็ได้ส่งต่อมันไปให้กับคนอื่นด้วยเพราะว่าข้านั้นได้เห็นภาพนิมิตบางอย่างถึงหญิงสาวที่ถูกคุมขังอยู่ที่ดินแดนหิมะซึ่งเมื่อพระเอกได้ยินดังนั้นเขานะครับก็ตกใจมากๆเพราะพระเอกก็รู้ได้ทันทีว่าผู้หญิงคนนั้นก็คือคนรักของเขาหรือว่าหลิวเซียงนั่นเองพระเอกจึงได้ถามว่าภาพที่เจ้าเห็นมันเป็นเช่นไรบ้างแม่นางยูจึงได้บอกว่าภาพที่ข้าเห็นนั้นมันเลือนลางมากๆแต่ข้าสัมผัสได้ถึงความมืดและความหนาวและเสียงผู้หญิงที่กำลังหายใจแบบลอยลาอยู่นั่นเองทำให้พระเอกก็ยิ่งร้อนรนมากขึ้นไปอีกเมื่อได้รู้ว่าหลิวเซียงนั้นกำลังตกอยู่ในอันตรายและทันใดนั้นนะครับลูกศิษย์ของพระเอกก็ได้มาแจ้งข่าวด่วนว่าตอนนี้ได้มีชายปริศนาได้บุกมาหาพระเอกที่ประตูด้านนอกและเขาก็ยังบอกอีกว่าเป็นเพื่อนเก่าของพระเอกอีกด้วยและเขาก็ได้บอกให้นำของสิ่งนี้มาให้พระเอกดูและพระเอกก็จะเข้าใจเองและต่อมานะครับพระเอกก็ได้พบกับเพื่อนเก่าที่เคยช่วยกันต่อสู้มาแล้วหลายครั้งแต่ทว่าเขานั้นก็กลับดูซูบผอมอย่างมากนะครับพระเอกจึงได้ถามว่าทำไมสภาพของเจ้าถึงได้เป็นเช่นนี้กันพร้อมทั้งได้มอบยาวิเศษระดับสวรรค์ให้เป็นของขวัญอีกด้วยซึ่งซูนั้นก็ได้ตอบกลับมาว่าข้าต้องขอโทษจริงๆที่มารบกวนเจ้าข้าเห็นว่าพวกเรานั้นเคยเป็นสหายกันและตอนนี้เจ้านั้นก็ได้เป็นถึงเจ้าสำนักดาบแล้วส่วนตอนนี้ข้าเองก็กำลังลำบากมากๆและท่านพ่อของข้าก็ได้รับบาดเจ็บอย่างหนักและทันใดนั้นเขาก็ได้ทำการคุกเข่าขอร้องพระเอกให้มาช่วยเหลือพ่อของเขานะครับที่หุบเขาชีซิงพระเอกก็เลยได้บอกว่าถ้าเพื่อสหายของข้าแล้วข้าจะช่วยเหลืออย่างเต็มที่ทำให้ซูที่ได้ยินดังนั้นก็ถึงกับดีใจเป็นอย่างมากแต่ทว่าซูก็ได้บอกต่อนะครับผมว่าตอนนี้หุบเขาชีซิงนั้นถูกปกครองโดยราชวงศ์จิวฮันซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้มีอำนาจมากที่สุดของดินแดนตอนเหนือซึ่งซูก็ได้ทำการเล่าต่อว่าหลังจากที่งานประลองของหกสำนักใหญ่ได้จบลงเย่อซูฉางก็ได้เสมอไปในงานประลองทำให้ราชวงศ์จิวฮันไม่ได้ประกาศรับใครเข้าไปในวังอีกเลยทำให้นี่คือโอกาสที่ดีที่พ่อของซูมองว่าจะใช้มันเพื่อล้มล้างราชวงศ์อันชั่วร้ายนี้และยุติการกดขี่ข่มเหงพระเอกจึงได้บอกว่าเพราะเหตุนี้เองไอ้เจ้าพวกนั้นถึงได้ไม่ปรากฏตัวเลยในช่วงหลังๆมานี้ซึ่งซูก็ได้เล่าต่อว่าพ่อของเขานั้นก็ได้ถูกขัดขวางโดยปรมาจารย์เจียงเฉียนจือและพวกเขาก็ได้เข้าต่อสู้กันและจากนั้นหนึ่งเดือนต่อมาก็ได้มีดินแดนลอยได้ได้ปรากฏขึ้นณภูเขาชีซิงของพวกเรา ซึ่งพ่อของซูนะครับก็เลยได้นำสุดยอดปรมาจารย์เข้าไปตรวจสอบที่นั่นและทันใดนั้นมันก็กลับมีลำแสงสีทองพุ่งลงมาจากฟ้าซึ่งมันก็ทำให้พ่อของเขาได้รับบาดเจ็บอย่างหนักแต่ในทางกลับกันเจียงเฉียนจือนั้นก็ได้เข้าไปบ่มเพาะพลังที่นั่นและตอนนี้เขาก็ได้ครอบครองที่แห่งนั้นอยู่และไล่สังหารชาวเมืองตามอำเภอใจทำให้พระเอกนะครับก็ได้ถามไปว่าที่แห่งนั้นน่าจะมีรูปปั้นหยกลอยได้ประทับอยู่ด้วยใช่หรือไม่ทำให้ซูนั้นก็ถึงกับต้องถามว่าแล้วเจ้ารู้ได้ยังไงกันซึ่งพระเอกก็ได้คิดในใจต่อนะครับว่าในสมัยที่ข้านั้นยังไม่ได้ย้อนเวลากลับมาข้าก็มั่นใจว่าได้ไปเยือนหลายสถานที่ซึ่งมีพลังลึกลับซ่อนอยู่มากมายแต่ทว่ามันก็มีสถานที่แห่งหนึ่งที่ข้านั้นจำได้ขึ้นใจซึ่งมันคือภูเขาเหมยเทียนภูเขาโบราณซึ่งลอยได้และเป็นที่ประทับของนิกายโบราณอีกด้วยซึ่งผู้นำของที่นั่นก็ถูกขนานนามว่าจักรพรรดิเหมยเทียนซึ่งพลังของเขาก็เกือบจะเท่ากับจักรพรรดิแห่งการต่อสู้เขานั้นมีนิสัยชอบสะสมของหายากทำให้นิกายเหมยเทียนมีของล้ำค่าอยู่มากมายพระเอกจึงได้เล่าต่อว่าโดยความที่สถานที่แห่งนั้นเคยเป็นที่บ่มเพาะพลังของจักรพรรดิเหมยเทียนทำให้มันยังคงหลงเหลือกระแสพลังอยู่บ้างและถ้าพระเอกได้มันมาครอบครองเขาก็จะสามารถล้อมมันเข้ากับของวิเศษที่ได้มาจากพวกปรมาจารย์ตัวโกงได้เพื่อหลอมรวมเป็นอาวุธราชันอีกครั้งและซูก็ได้บอกว่าถ้าหากพระเอกช่วยพ่อของเขาได้เขานะครับผมจะยอมทำตามทุกอย่างที่พระเอกร้องขอพระเอกจึงได้บอกว่าเมื่อศึกการประลองของนิกายดวงดาราเริ่มขึ้นเจ้าก็ได้ช่วยเหลือข้าเอาไว้ตั้งมากมายและต่อมานะครับพระเอกก็ได้เรียกประชุมด่วนโดยมีเหล่าคนสนิทของพระเอกมาร่วมประชุมซึ่งพระเอกก็ได้บอกว่าการจะบุกเข้าไปในราชวงศ์จิวฮันมันไม่ใช่เรื่องง่ายพวกเราจะต้องทำลายด่านของหุบเขาชีซิงก่อนหรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราสามารถช่วยพ่อของซูได้แล้วก็พวกเราก็จะสามารถเกณฑ์ทหารเพิ่มได้ซึ่งเพื่อนๆของพระเอกก็จะคอยเป็นกำลังเสริมให้อยู่ที่แนวหลังและจากนั้นนะครับผมฉากก็จะตัดมาซึ่งพระเอกก็ได้บุกมาถึงณสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งซูนั้นก็ได้มาพร้อมกับความหวังอย่างเต็มร้อยที่จะช่วยพ่อของเขาและผู้คนที่ไร้ทางสู้ที่อาศัยอยู่ณที่แห่งนี้ซึ่งซูก็ได้บอกว่าพ่อของเขาอยู่ถัดออกไปไกลพอสมควรและจะต้องเดินเท้า ไปอีกสักระยะหนึ่งและทันใดนั้นก็ได้มีทหารกลุ่มหนึ่งได้กระโดดออกมาหาเรื่องพวกพระเอกเพราะเห็นว่าพระเอกนั้นหน้าตาดูไม่คุ้นและไม่เหมือนกับคนแถวนี้เอามากๆแล้วก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับดาบวิญญาณราชันในคลิปนี้แล้วก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมมากๆนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้และเนื่องในโอกาสวันปีใหม่นะครับผมก็ขออวยพรให้คุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับผมมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงตลอดทั้งปีแล้วก็คิดสิ่งใดเนี่ยก็ขอให้สมปรารถนานะครับและสำหรับวิดีโอนี้ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบก็สามารถไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับและสำหรับวันนี้ผมทำหน้าที่เต็มที่แล้วต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม